ถึงแล้วค่ะ อันนี้คาเฟ่อะไร คาเฟ่อะไรเนี่ย 3M
3M ที่เมท 3M
ที่มี 3M นะคะ 1 2 3 4 5ค่ะ เต็มเหรอ นั่งตรงไหนอ่ะ
เดินเล่นก่อนกันเดินก่อนกันเลย
ข้างในมีที่นั่งถ้าจะกิน แต่ว่าจะเดินเล่นก่อนไหมหรือจะกิน
เราต้องหาโต๊ะนั่งก่อนโต๊ะต้องกินหิวข้าว เอาข้างในดีกว่า แล้วเวลานั้นเขาเดินถ่ายรูป คืออะไรนะ อ่ะ
นี่เป็นคลิปอยู่ นี่เป็นคลิปอยู่
เอาเข้าไป
ไหน ชิม ใช่หาดวะ กินอะไร เดี๋ยวหัวโต๊ะกันเนี่ย
มาตัวใจ
หัวตัวใจ
นั่งข้างในนี่แหละมันค่อยเย็นสบายดี
นั่งข้างนอก
เออ ข้างนอกมันต้องตอนเย็น
โอ้แต่ว่าบ่ปานใดดอกบ่แดด
ถ้านั้นฉันก็ไม่เห็นวิวกับเพื่อนเนี่ย ฉันไม่เห็นวิว
ไม่เดี๋ยวเราค่อยออกไปก็ได้ นู่นตรงนู้นมันมีร่มไหม ไม่กินข้าวสั่งของกินก่อน
มันจะนั่งเป็นไอเนี่ย
นั่ง
เอาเดินไปทางไหนทางนี้เหรอ
เออ ทางลง ได้ปะ สวยอยู่นะ โอเค เดินไปข้างในอีกดิ
เออไม่ถ่ายรูปสวยว่ะ สวยไหม
เลือดค่ะเลือด เลือดค่ะเลือด ถือ เห็นอยู่เห็นอยู่ ไป เจ๊เดิน
วิวสวยมากเลยนะคะ
โบมือเขาสั่ง
วิวสวยมากเลยค่ะบุ
ไหนคนได้ไงครับฮะ
ย
ครับเนี่ย
ก็เอาเมนูมาเปิด
ใครจะถ่ายรูปให้ฉันได้อย่างนี้วะโบวี่ อู้วิวสวยมากเลยค่ะ
จบข่าว
อุ้ยเดี๋ยว
มาไทยเบิร์ดเนี่ย
อ่ะเจ๊
เดี๋ยวทีนี้กูกันวิวมันสวยมากเลย
รีวิวนะรีวิว
เออ
อ่า
350 องศา
ครับ
กดบอกงามหนึ่งแม่นี่
ตรงนี้ได้มุมนี้ หันหลังแล้วยกมือดิ หันหลังแล้วยกมือดิ
ก็อยู่พี่
ไปหาเอาเห็นอยู่
มันจับบอดี้ไง
มันไม่ยอมแล้วมันไม่ยอมมันไม่ยอมเลย
เดี๋ยว ว้า
ไม่ใช่แก้วฉัน
ว
แก้วคุณนายไป
ว้าว
เอาค่ะ
อืม
อันนี้แก้วหาล้อ ยังหาล้อก็เล่น
แซ่บ
ถือให้นะ นิดนึงถือให้นะนิดนึง
โอ้ยอันนั้นลิ้นตากเอาแม่
ฮะ
ตากเอาเขา
เอามาจะตักให้
มึงลองสดเบิ่ง
เออเดี๋ยว ถึงพริกถึงขิงเลยเหรอ
อืม
เสียบ อืม ให้เอาหอยมั่งเลยนะ
โอน
เรากินเนี่ยเรามีสมุนไพรจากข้างบน
มึงถือไว้กูดูสิเนี่ย
จ้ะ ถ่ายนะคะ
ฮัลโหลมองกล้อง
ฮะ
มองกล้องด้วย
บ่ทายตอน
อัน
ค่ะ
กินเด้
นี้วีโอใช่ไหมคะ
ก็นี่แหละค่ะ
อืม
วิวหลักล้าน อาหารราคาหลักพัน
อืม
ค่ะ
อืมหลักล้าน
กินเถอะค่ะไม่ได้กินทุกวันค่ะ
อยู่หลักล้านจริงๆ
<laughs> เอา <laughs> มุ้นนี้เหรอ
ให้ดูให้ดูให้ดู
กินเถอะค่ะไม่ได้กินทุกวันหรอกค่ะ อือหือโอ้เออร้อนค่ะอร่อยมากอืม
อืม อืม อืม
อืมอืม
อะไรนะมันดาดปาก
ร้อนค่ะ อือหือมอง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 อ่ะ
อืม
มันซูนที่สุด
อืม
อืม อร่อยค่ะ อ่ะกดเลยค่ะ
เลิศแล้วครับ เอ้า
ถ่ายตั้งแต่กับข้าวไปแล้วก็ขึ้นมา เมื่อตามมากลางปลา เอียงซ้ายเอียงขวา
ให้เห็นเจโบนะเห็นเจโอได้อ่า
เอาหมดทุกคนแหละ
จ้า ฮัลโหล อร่อยไหมคะ
วันนี้ได้ออกสื่อแล้ว
อืม
ทำไมบ่ได้ออก
อุ้ย อันนี้ไหม
อะไรอะไร ยัง
สุดยอดเลย
อืม
เรียนต้องประจักษ์
ยกนิ้ว
เยี่ยม ยังไง โอ้ยไปแล้ว
ยังโอ้ยยังเอาเขาโทรศัพท์
แต่
อืม
สวยปะ
เลิศค่ะเลิศ เอ๊ะเริ่มกด อันนี้ว่านั่งเนาะ
อันนั่งนี่นะเอาข้างบนดิ
นั่งห้องแอร์เราออกมาถ่ายรูปก็ได้เนาะ
เอาอันนั้น
มันเล่นปะ
นั่งห้องทางเนาะ
มันเหลวแต่ว่ามัน
หันแล้วนี่ผมเบิ่งมันก็หันอยู่ด้วยนี่
อันยืนมา เอาเปิดทีเขายืนมา
เนี่ยมันหมุนตึ๊ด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 
ก็เดินไปสิ
อ๋อ
เดินไป
ฮะ
เดินไป
เฮ็ดหยัง ตายแล้วเรียบร้อยแล้ว
อ่ะเจ๊กลับแล้วเหรอ
กลับแล้ว
อาหารอร่อยไหม
อร่อยค่ะวิวดีมากเลย
เยี่ยมมาก
โอเคเดี๋ยววันหลังจะพาเด็กๆมานะคะปิดเทอมนี่แหละจะพาเด็ก
เดี๋ยว นาน แล้วก็ บรรยากาศ ก่อนกลับนะครับ อ่ะ ไปเจ๊เดิน
ๆจะโหนต้นไม้ลงเลยนะคะ จะโหนต้นไม้ลงเลย
นี่เรามาอยู่บนบ้านต้นไม้นะครับ เออ
ไว้ก่อนก็ได้เผื่อมันตก
พี่ว่าไม่รอดหรอกเพราะว่าฝนมันตกก็บอก
กลับกันแล้วเหรอครับ
กลับแล้วค่ะเดี๋ยวมาใหม่นะคะ
โอเค
ปิดเทอมพาเด็กๆมา
นี่หน้าร้านนะ นี่หน้าร้านแล้วลานจอดรถจะอยู่ตรงข้าม นี่นะครับ